สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามข่าวการสู้รบในเมียนมาทุกท่านนะครับในวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สำหรับในรายการข่าวนี้นะครับจะนำข่าวการสู้รบที่เกิดขึ้นในเมียนมามารายงานให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ การปะทะสู้รบกันในเมียนมานั้นนะครับก็เกิดการปะทะสู้รบกันอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ที่ไหนก็ที่หนึ่งนะครับต้องเกิดการปะทะสู้รบกันทุกวันนะครับ ในวันนี้นะครับมีรายงานว่าทางกองกำลังทหารคชิน เค ไอ เอ ร่วมกับกลุ่ม พี ดี เอฟ เข้ายึดตัวเมืองกันปายตีนะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ใกล้กับชายแดนจีนและชายแดนเมียนมาติดต่อกันครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อในวันที่ ยี่สิบ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาในช่วงเวลาตอนเย็นนั้นทางกองกำลังทหารคชิน เค ไอ เอ และกลุ่มปกป้องประชาชนหรือกลุ่ม พี ดี เอฟ บุกโจมตีบุกยึดตัวเมืองกันปายตี ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ติดกับชายแดนจีนนะครับซึ่งมีรายงานว่าทางทหารคชิน เค ไอ เอ และ พี ดี เอฟ นั้นสามารถยึดได้อย่างสมบูรณ์นะครับ เมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ทางกองทัพคชิน เค ไอ เอ ร่วมกับกลุ่มปกป้องประชาชน พี ดี เอฟ เคลื่อนกำลังพลปลุกโจมตีตัวเมืองกันปายตีอย่างหนักนะครับถึงมาในช่วงเวลาประมาณตอนเย็นของเมื่อวานนี้ ถึงจะสามารถยึดได้ตัวเมืองกันปายตีอย่างสมบูรณ์นะครับซึ่งการปะทะสู้รบกันในพื้นที่เหล่านี้นะครับก็เกิดการปะทะสู้รบกันมานานแล้วนะครับแต่ก็เมื่อวานนี้นะครับทางฝ่ายทหารคชินได้มีการส่งกำลังทหารมาเพิ่มอีกเป็นจำนวนมากนะครับเพื่อที่จะเข้ายึดตัวเมืองในพื้นที่ตัวเมืองกันปายตีนี้ให้ได้นะครับ ซึ่งจากการสู้รบกันมานานนะครับทำให้ทางฝ่ายทหารพม่าอ่อนกำลังลงและทางฝ่ายทหารพม่านั้นไม่สามารถเสริมกำลังพลในพื้นที่ได้นะครับจึงทำให้ทางฝ่ายทหารพม่าต้องล่าถอยออกตัวเมืองกันไปตีไปนะครับและทหารพม่าบางนายก็ กลับไปใส่ชุดชาวบ้านแล้วก็หลบหนีอยู่ตามชาวบ้านนะครับเพื่อที่จะไม่ให้กลุ่มต่อต้านสามารถ จับกุมพวกเขาได้นะครับ นอกจากสามารถยึดได้ตัวเมืองกันไปตีแล้วนะครับทางฝ่ายทหารคชิน เค ไอ เอ ก็ ยึดได้ฐานทัพของทหารพม่าหลายแห่งและมีการจุดเผาฐานทัพของทหารพม่าทิ้งเกือบทั้งหมดนะครับส่วนจากการปะทะสู้รบกันในครั้งนี้นะครับก็ไม่ได้มีรายงานว่าทางทหารคชิน เค ไอ เอ สามารถยึดได้ อาวุธยุทโธปกรณ์ของทหารพม่าอะไรบ้างและยึดได้เป็นจำนวนเท่าไหร่นั้นยังไม่มีการรายงานและยังไม่มีการเผยภาพหรือว่าวิดีโอออกมาแต่อย่างใดนะครับส่วนทางตอนใต้ของรัฐฉานนะครับทางฝ่ายทหารพม่าและกลุ่มทหาร บี จี เอฟ ปะโอหรือ พี เอ็น โอ นะครับได้ทำการทิ้งระเบิดใส่ สะพานน้ำปอนนะครับส่งผลให้สะพานได้รับความเสียหายและทางฝ่ายทหารปะโอ พี เอ็น โอ นะครับได้เคลื่อนกำลังพลเข้าไปในพื้นที่เขตควบคุมของทหารปะโอ พี เอ็น แอล โอ นะครับส่งผลให้ทั้งสองฝ่ายเกิดการปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดซึ่งเอาง่ายๆนะครับทหาร บี จี เอฟ ก็เปลี่ยนใจทหารพม่านะครับแต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นทหารปะโอเช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นทหารปะโอ พี เอ็น แอล โอ ก็เปลี่ยนใจกลุ่ม พี ดี เอฟ นะครับทำให้ทั้งสองฝ่ายเกิดการต่อสู้กันในพื้นที่ทางตอนใต้ของรัฐฉานนะครับมีรายงานว่าเมื่อในวันที่ ยี่สิบ นะครับเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวานนี้ เพราะว่าทางฝ่ายทหารพม่าและกลุ่มทหาร บี จี เอฟ ร่วมกันนะครับทางฝ่ายทหารพม่านั้นส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดใส่สะพานน้ำปอนนะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดสีแสงนั้นได้รับความเสียหายนะครับหลังจากนั้นก็ทางฝ่ายทหาร บี จี เอฟ ส่งกำลังทหารเข้ามาในพื้นที่ของทหารปะโอ พี เอ็น แอล โอ นะครับส่งผลให้ทั้งสองฝ่ายเกิดการปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือด จากการปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดนี้นะครับก็ยังไม่มีการรายงานความเสียหายของทั้งสองฝ่ายแต่อย่างใดนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวการปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดนะครับที่เกิดขึ้นทางตอนใต้ของรัฐฉานนั่นเองนะครับ ส่วนทหารพม่านะครับหลังจากกลับจากจีนแล้วนะครับหรือว่าหลังจากได้ไฟเขียวจากจีนแล้วมีการส่งเครื่องบินรบไปทิ้งระเบิดใส่ในพื้นที่ทางตอนเหนือของรัฐฉานอย่างหนักนะครับส่วนมากในพื้นที่ที่ทหารพม่าทิ้งระเบิดใส่นั้นเป็นพื้นที่อยู่อาศัยของพลเรือนเป็นส่วนมากนะครับส่งผลให้มีประชาชนเสียชีวิตจากการทิ้งระเบิดของทหารพม่า เป็นจำนวนมากนะครับบางคนก็ได้รับบาดเจ็บนะครับ บ้านเรือนของชาวบ้านนั้นได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมาและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับสวัสดีครับ